สบายดีมือนีพ่อพ่อข้าพเจ้าเซนเคยนอรบริษัทเอสีแปดเสียงสร่างว่งมือนีมาทีเมืองซุคุมาจ่ายเงินโบนัสอีกแล้วเนาะจนทีมงานจนงงว่าเอาเงินใส่มาจ่ายโบแมนว่าเงินเอาเงินตัวเองสร้างภาพเด้อเป็นเงินผลงานของทุกคนที่เขาเห็ดด้วยเกิดจากแพนการตลาดของเฮาที่เฮาเห็ดขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้แบบนี้แล้วได้จริงแบบนี้เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องทานได้ี่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเขาเพราะไรละเอียดเขาจะอาจจะให้บบเบิสแต่ขจต้องการสนใจแ่แท้ ติดต่อเข่ามาสอบถามได้เนาะมีโอกาสที่เฮ็ดแผนกระตลาดให้เบิ่งว่าขัเจ้าว่เห็นแก่แผนกระตลาดเท่าไหร่เจ้าบ่คือไผแล้วบ่มีไผคือเนาะเฮ็ดเองเจ้าของเองลุยเองบุกเองผ้าสูผ้าลุยผ้าเฮ็ดผ้าผ้าทุกสิ่งทุกอย่างเองแล้วเพราะฉะนั้นบ่ต้องห่วงเนาะรับประได้และรับเพื่อนกันแบบนี้เนาะเธอที่สี่เนาะเธอที่สี่ลุยง่ายกันมากแค่3อาทิตย์ก็มีอะไรกันแบบนี้ทุกคนเนาะมาเบิ่งสมหน้าพ่อ่พี่น้องที่เพิ่นเริ่มมานําเฮาเนาะบาดคนบ่ทันได้เฮ็ดงานบาดควบบวชได้ส่วนคนแต่มีอะได้เข้าแบบนี้แค่ซื้อกิจะะซซซ้้้้้้้าาามมีีบััตรรรรปปปกกกกนนคคุออออองงเ25ลลลแว็ืื๋ ปบาแดลปุซุกก็สามารถสร้างรายได้เข่ากระเป๋าได้แบบนี้เนาะสุดท้ายเอามาเบิ่งพี่น้องของเฮาเลยเนาะพ,พี่น้องผู้น้าทางเบงต้นสายของเฮาเนาะขาดได้เมืองสุกมากเออเออเพราะอะไรน,นี่คือเนาะเป็นอีกหนึ่งตัวอยนะ่างเนาะเออเป็นแบบนั้นเลยอ่ะขออนุญาตสัมภาผัสเปลี่ยนอีก่อนเนะาะขออนุญาตสัมผัสอ่ะ อีกแล้วเนาะเอาอีกแล้วป๋าจะเห็นบอกโดนเบนมาเอาเงินเมื่อกี้นี่มาจ่ายจะเห็นบอกสองสามหมื่นครับมาจ่ายอยู่แทงสารวัตรอันนี้มาเมืองสุขุมาต่างเด้บุญเอาเงินก่อนมามามาแจกขอบ่มีเวลาไปสางภาพแล้วพี่น้อกด้วยบอกก่อนบมมีเวลาสางภาพแม่เรแมนอ่ะซื้อยังบอกบอกบอกเนี่ยสบายดีค่ะพระเจ้าซื้อดันนวันเด้ออยู่มานษย์พระเจ้าเมืองสุขุมาแพรงจะปสังเนาะ ตัวนี้ฮ right. like ับฮับเป็นหอบที่ซีแล้วนี่โมเมนต์เงินสร้างภาพเลยแต่ว่าเงินสร้างโมเมนต์เงินหอดเมื่อกี้นี่เนาะโมเมนต์โมเมนต์ใดโมเมนต์โมเมนต์อันนี้สองสามหมื่นก้อนที่รับไปตังได้ขนจีบอกเ็เวลาเอาเงินเก่ามาหลักใหม่เอาเก่าบูนี้เขาบมีเวลาสร้างภาพให้เข้าใจเลยนะเบื้องหน้าเบื้องหน้าบูมี่เวลาสร้างภาพเป็นได้แท้ได้แท้ได้จริงได้จริงนะที่กอทางได้โอเคอ่ะมามามาทันใจเอาอ่ะกูน่ามาโอเคเลยส่วนคนบ่ บ่ได้ส้วนได้ขายเครื่องบ่บ่ได้ขายเครื่องบ่อเมื่ทานอาหารอยู่แม่แม่เมื่อทานอาหารยิ้มใอยู่ฟุสลาวผู้สลาวเขาเขาไปส้วนเขาไปส้วนซื้อบเขาซื้อกินซืบใสสืบกินใสยูสื้าได้เมื่อทานเหนื่อยหน้าเมื่อทานเหนื่อยส้วนข้นเม่อทานไดนื่อยส้วนข้นได้แท้ได้แท้ยังสีได้อีกบ่ยังสีได้สีได้อีกห้องนอติดต่อสอบถามได้สอบถามได้ให้มีเวลาไปหาได้เนาะอยู่ฟุสลาว์นอกยูฟุสลาว์านอาหารนอกอเจ้าอออกไอ่ะคุณแม่คุณแม่อ่ะคุณแม่ซื้อยังคุณแม่ซื้อแม่อำพันเด้อ นี่ได้จริงอีดี no. no. ื่้งเงินเยอนบริสุทธวนคนขายเครื่องบ่ไ้ขายเครื่องไปเบียของเขาบ่ไดุทธิเบียกแต่มาอะไเงินเยะนแบบนี้เนาะยังสิได้อีกบนยังสิได้อีกเราะกับว่าได้เนาะกว่าได้เนาะยังสิได้อีกยังสิได้อีกแมนติโนสอบาได้มาเด้อถาว่าพติดตสอบทามได้มาทางนี้เด้อเออแม่อามาวันเนาะโอเคจะขอบใจอมากมาๆมา อาหารผู้ขันเขาเนาะอเรา,รา,เาลารุยงานเราห้ามจับมือนะลุยจริงๆบอกบอกลงเห้เท้าน่าลุยจริงๆจับมือจริงๆมีแต่ทิศเดียวนึงทิศเดียวนึงเนาะไปแน่ไว้แน่ไปแน่บ่าไปแน่ได้บ่ไปแน่ไปแนวจับซ้องมานเลยนะม้าอากาศย่างเดียวหลายซ้องประมาณจักรลานประมาณจักรานมื้อนี้ประมาณอยู่เกือบ2ล้านเนี่ย2ล้านบบ่่ครัอไปแน่ะเนาะได้แท้ได้จริงเนาะอ่ะไปเลยอยู่บ้านได้จ้ะเออไปแนวว่ามาเนาะอยู่บ้านเซ ก็คือได้เข่ามาเขาก็ได้จีมือเแม่ยกำลังเลี้ยเออก็ได้เงินแบบนี้สนใจติดต่อสอบถามได้เนาะเขาก็ได้เนาะเขามารวมกันได้คุณแม่ซื้อเนาะคุณแม่แม่ติ๊มแม่ติ๊มเนาะอยู่บ้านปากซาดปากซ่าเนาะมีเงินก็สนสามารถติดต่อสอบถามได้แม่ได้เสื้อพนักงานบอแม่ได้ขายเครื่องบอได้เงินบอนี่ได้ได้แท้ได้จริงยูอ่ะคุณแม่คุณแม่คุณแม่เบืองสภาพแม่แบบนี้ก็ว่าได้เงิน้ะพินอเนาะเลยเลยปากบ้านบ้านปากท่าปากซ่าปากซ่าเมือง Sukuma, hai trăm một mươi tám. nó. Dạy ngân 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 nó. Dạy nó. Dạy nó. Dạy ngân nó. Dạy ngân nó. nó. đâu ngân nó. Dạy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  ngân nó bạn bảo mình mà Đẩy ngân nó về nó Đẩy nó nhất chỉ đẩy ý đi nhang chỉ đại ý vừa nó no. à mẹ mẹ không không mẹ แม่ปู้วัดเด้อเด้อเนาะยังอ่าเห็ดการอยู่เด้อเป็นแผนอยู่เมงสุกุมาเด้อโดยอ่าใช้เวลาว่างว่าซื้อกินซื้อใช้ใช้เวลาว่างน้อยนึงก็้เงินบ่ได้งิมื้อนี้ได้จักางมื้อนี้มื้อนี้ได้เกือบเกืลาเกือบลาอยู่เนาะเมื่อกี้ก็รับไปแล้ววันนี้รับอีกซื้อือับแล้วเนาะซื้อือหับเนาะือเดเดี๋ยวซื้อหอ้าคุณแม่อ้าวขอบใจตาแม่ซื้อยังแมโอ้แม่ซื้อแม่ปองโดยแม่ป้องบักน้องบัวมื้อนี้แม่รับเท่าไหร่คือหลายแท้ประมาณ8 8 8แสนเนาะเมื่อกี้รับไปแล้วันแม่นรับแล้วรับอีก สีเสือเนาะฟอรันเป็นแบบนี้ได้แท้ได้จริงได้แท้ฝากฝากให้พ่อไอพี่นาะพ่นแม้ฝากให้พ่ออีพ่อยแม่ทาบ้านอยากได้อยากได้คือข่าวประจาวให้มาลองเบิองเออลองเบิองสีบริตัวแม่ตัวจริงโดูตัวจริงแม่บริตัวต้มไผ่ซื้อเครื่องไปก็ได้กินกินแล้วใส่ก็ดีแม่ปลาแดดมาปองก็ได้ได้ซื้อปุ๋ยใส่หน้าก็ได้ซื้อยาให้สัสกินก็ได้ได้เบิ้ลของบกแข็งบกแห้งบกใหญ่บกเน่าก็ได้ได้เออยี่เนี้ยยี่เเนี้ยยี่ปุา ลงลุงมาจะใส่หนิลุงขอบม้าจะแข็งว่าตู้อ่างมือก้อนนี่อาร์ตคิปตู้คนเห็นเนาะได้บ่ได้ได้มาหักอีกนี่เอาเงินเก่ามาอยู่บ่ดิบ่ัอามายโนแมนมียังสอบละมียังฝากมาไว้เลือกเจ้าม้าเออที่บ้านพักกินรวนกับได้เด้อเอออยากขัดอยากเห็ดเนาะตัวประเห็ได้บ่จะเป็นตัวเมือแข็งสลอนตัวประเห็เนาะพร้อมพร้อมสู้สู้พร้อมลุยลุยพร้อมลุยเนาะเอออ่ะโอเคขอขอบใจจต่อาคุณแม่แม่แม่ซืยอะจ้ะ แม่อนงแม่อนงเนาะจักวมันแม่มาขามาเขามาประมาณิหนึ่งย mm ังงงงงอยู <the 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 UH> <the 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 ่ซื้อบรักับบรจัคซื้อบรั่กับบหุอีกบริากับลุอะไรเงินน้ำเขาเป็นรอบอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งตัวยาอทีไ้เงิ่นอ่ะทีมงานแน่ทีมส้างสุขุมาเขาเนาะอแมบ้านแมบัานแมบานซื้อเม่แมบ้านแมบานบรนุ่นย่างบรนุนยาสุขุมับเกอบรับเพื่อที่ทอาดอะไรเนี่ยรับตัวที่สเอาเงินเกามาหรือเอาเงินใหม่นี่เงินเงม่อนใหม่เงื่อน้หม่ ได้จริงได้จริงเนาะอ้าวมีจะฝากไว้ฝากไว้เจ้ามาเดิมมาเดิมมาเฮดเดิมนี่ประดามหน้าอยู่นี่จนหน้าดำก็เดินยังไงเงินอยู่นี่ได้แน่นาะได้จริงเลอ้าเจ้าอ่านอุ้มหน้าหน้าภาษีของฮอนเนาะเมื่อกี้ี่ึงหับไปแล้วสองสามมือเมื่อกี้ครับไปว่าเจอเขาอยู่ไซมันหับงินอยู่วันนั้นหับมีหมองหันเลยเนาะพี่น้องเนาะ

อ๋อเนาะบายได้ะเออแนะน้ำตุ๊กในน้ำตุ๊น้ำตุ๊กหนึ่งเ้องเอ้าสบายดีเนาะกองแก้วคือเก่าเนาะบ่ทันเปลี่ยนซื้อเนาะอ่าบอกไว้เลยเนาะว่าที่น้ำที่น้ำน่เกาเกาหนิพอได้เงินเด้อบ่แม่นแลนำบริษัทเนาะแต่แลนำเงินพอไปบอลได้ก็ได้จริงๆเนาะฉะนั้นแล้วให้เบิ่งไว้ว่า เข้าไปเข้าไปเหตุเอาเงินหรือไปเหตุเพื่ออยากขอบครองบริษัทนอฟฝากไว้เด้อได้แท้ได้แท้เงินไหมเงินไหมเงินไหมิ่นสิ้น สิ้นเดือนร่วมร่วมซองให้คนเบิองไอ้เด้อพี่น้องเนาะการเชีดไอ้เบิองว่าว่ามันมันไม่ได้แทบอเดือนหนึ่งห้าสิบล้านลอยล้านสองลอยล้านสามลอยล้านเชีดไอ้เบิองว่ามันได้หรือไม่ได้แม่เราแมนอันนี้แค่เดือนเดียวนะหอบเงินแต่ละรอบไปสิบห้าส ok ิบล้านนะเออโฆพณาะนั้นเกลี่ยมด้วยเจ้าเงินเดือนเขาจ่ายสองรอบนะบุ๊มมีไผคือแล้วบุ๊มคือไผนะแม่เราแมนเนาะอาเอาคุณแม่อีกหนึ่งคนจ่ายคุณแม่ แม่ซื้อจ้แม่ซื้อแม่ข้ามแม่ข้ามอยู่บ้านใดดิบ้านเหนียงตอเมือองสุขุมะาสุขุมเฮ็ดจับมือนี่เหยียดสองเทีดสองเีดเห็ดไปเด็ดไปขายอยู่บ่อเหยีวนคนอยู่บ่อเหยุยดวนได้เงินบ่นี่ได้เงินได้เงินบ่ดได้ีได้ต่สนใจมาแม่ข้ามทำเงก็ได้เอนนอแม่าไอแม่ปาไปอเนาะเออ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 เอาเออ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 เเออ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 เอ้ออ สนใจอยากติดตอ่ออยากสอบถามมาเดียกติดตอ่อได้ผู้น้ำย่ออยู่ตรงนี้เลือกเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อราะฉนานตอนนี้ทีมงานองค์กรของเฮาเตรียมแตกตอนนี้เขาวมาเจ้าจนเวลาคนโท่มากข้าเจ้าจนได้ขอเบรกก่อนพอว่าไปบท่ท่าน เนาะเพราะฉะนั้นคันเท้าโบเกียมผอมควาร้อมข้องเท้าชิมีเงินนีมีธุรกิจในตัวมันมาบาดเดียวถ้าจะบโบเปลี่ยน้อมโบเปลี่ยนแปลงบบปรับปรุงโบแก้ไขบโบบอกรับเงินเงินที่มันจะมาถ้ารับก็มันบอไว้ธุรกิจเงินมันอาจจะต้งจะตายถ้าจะบม่มีบุญบม่มีเวลาไมีพอมีความผอมพ่อนะเพราะฉะนั้นเกียมผอมไม่ที่นอกเนาะทุกมองทุกบอลเท้าผอมท่าจันจับมือกันลุยง่านข้าพเจ้ามีแผนมีสเต็ปแล้วเราจะไปว่าจะค้ดออกว่าจะไปหาลูกค้าอยู่ไซด์ดอกขอแต่จะมีความเปลี่ยนแปลงอันแท้จริงข่าพเจ้ามีแผนบ้ไปว่าจะไปลูค คุใส่เสื้อนไปไจะบดกรดดจะยึดคิดยึดยึดยึดคุขายว่าเป็นกว่าเป็นจะบดต้องขายหามไปขายหามไปรอขายพอจะขายเขาก็บอสวดเจอก เนาะเจ้าสิบไปขายเขาก็ระเสื้อแต่ดอกบอกระนั้นเกี่ยมพร้อมเด้อเด้อเกี่ยมพร้อมทุกมองทุกบอทุกแข้งทุกม้วนเนาะเขามีวิธีการมีสเต็ปมีการวางแผนให้กับเจ้าบอจังห่วงลูกค้าเขามีบอเป็นขยิมข้าวข้าวผ้าเราเขาเป็นขอาวผ้าขายเขาเป็นขอาวผ้าไปบอจำเป็นเลยเนาะพี่เนาะแล้วบอจำเป็นเพราะฉะนั้นทุกท่านในขาบรจ้าขอฝากไว้เนาะพี่สั้นเอ็ดวีแปดเซ็ต้า